จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจภาพรวมกันก่อนนะคะว่า ECG คืออะไร แล้ว AFib เนี่ยมันเอ่อน่ากังวลแค่ไหน แล้วเทคโนโลยีมันมีประโยชน์ช่วยสอดส่องสุขภาพหัวใจเราแต่เนิ่นๆได้ยังไง เริ่มจาก ECG ก่อนเลยนะคะ Electrocardiogram เนี่ยเอ่อมันคือเครื่องบันทึกสัญญาณไฟฟ้าที่หัวใจเราสร้างขึ้นตอนมันเต้นนะคะค่ะ ใช้เซ็นเซอร์แปะตามผิวหนังเพื่อจับสัญญาณแล้วก็แสดงผลออกมาเป็นกราฟ
ใช่ครับ กราฟ ECG นี่เอ่อเปรียบเหมือนเป็นลายเซ็นการทำงานของหัวใจเลยนะครับ มันช่วยให้แพทย์มองเห็นความผิดปกติได้หลายอย่าง หนึ่งในนั้นที่สำคัญเลย แล้วก็เจอบ่อยด้วยก็คือ AFib นี่แหละครับ คือภาวะนี้เนี่ยเอ่อหัวใจห้องบนมันจะเต้นไม่เป็นจังหวะเอาซะเลย เต้นริกริกไม่สม่ำเสมอเออเหมือนคนตีกลองไม่เป็นจังหวะเลยครับ แทนที่จะเป็นตุบตุบสม่ำเสมอ
อ๋อค่ะ แล้วพอหัวใจมันเต้นไม่สม่ำเสมอแบบนั้น มันส่งผลเสียยังไงเหรอคะ
ครับ ผลเสียหลักๆ เลยก็คือ ประสิทธิภาพในการสูบฉีดเลือดมันลดลงไป พอหัวใจห้องบนมันเต้นไม่ค่อยดี เลือดก็อาจจะไหลเวียนไม่สะดวก คั่งค้างอยู่ข้างใน เออแล้วมันก็มีโอกาสกลายเป็นลิ่มเลือดได้ง่ายขึ้น ซึ่งตรงนี้อันตรายมากนะครับ เพราะถ้าลิ่มเลือดเกิดหลุดไปอุดตันที่เส้นเลือดสมองก็คือ stroke หรือโรคหลอดเลือดสมองเลย หรือในระยะยาวก็อาจจะทำให้หัวใจทำงานหนักไปเรื่อยๆ จนเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตามมาได้ครับ
โอ้โห ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วปกติคนที่เป็น AFib นี่เขารู้สึกตัวกันไหมคะ แบบว่ามีอาการอะไรบอกไหม
อืม บางคนก็มีอาการนะครับ เช่น รู้สึกใจสั่นๆ หัวใจเต้นแรงผิดปกติ หรือเต้นไม่เป็นจังหวะไปเลย หรืออาจจะเหนื่อยง่าย หายใจไม่อิ่ม เวียนหัวก็มีครับ แต่จุดที่น่าสนใจแล้วก็เอ่อค่อนข้างน่าประหลาดใจจากข้อมูลที่เรามีก็คือ ผู้ป่วย AFib จำนวนมากเลยนะครับ มากถึงราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย แทบจะไม่มีอาการอะไรแสดงออกมาเลยในช่วงแรก ๆ ครับ
โห เกินครึ่งเลยเหรอคะที่อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเป็น และอย่างนี้จะตรวจเจอกันได้ยังไงล่ะคะ
นั่นแหละครับ เป็นความท้าทายสำคัญเลย โดยเฉพาะเมื่ออาการมันไม่ได้เป็นตลอดเวลา บางคนเป็นๆหายๆ ที่เราเรียกว่า paroxysmal attacks นะครับ ทีนี้การไปตรวจ ECG ที่โรงพยาบาลแค่ครั้งเดียวเนี่ย ถ้าไปตอนจังหวะที่หัวใจมันเต้นปกติพอดี ก็อาจจะตรวจไม่เจออะไรผิดปกติเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ตรงนี้เองสินะคะที่อุปกรณ์สวมใส่อย่างนาฬิกาเข้ามามีบทบาท
ถูกต้องเลยครับ อุปกรณ์อย่าง Garmin Smartwatch ที่มีฟีเจอร์ ECG เนี่ยช่วยแก้ปัญหานี้ได้ดีมาก ๆ เลย เพราะมันช่วยให้เราสามารถบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วยตัวเองได้ง่าย ๆ เลย ทุกที่ทุกเวลา แค่รู้สึก เอ๊ะ ผิดปกติ หรือแค่อยากจะเช็คดู ก็เปิดแอปบนนาฬิกาแล้วก็แตะค้างไว้แค่ สามสิบ วินาทีเองครับ ก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
แค่ สามสิบ วินาทีเองเหรอคะ โห สะดวกมากๆเลย
ใช่ครับ มันเลยเป็นการเพิ่มโอกาสในการตรวจเจอความผิดปกติ โดยเฉพาะกับคนที่มีอาการนานๆที หรือกลุ่มที่ไม่มีอาการแต่ว่ามีความเสี่ยงอยู่ ให้สามารถบันทึกจังหวะหัวใจในช่วงที่อาจจะผิดปกติได้ทันที ซึ่งข้อมูลตรงนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ในการเอาไปปรึกษาคุณหมอเพื่อการวินิจฉัยต่อไป
สรุปก็คือว่าเทคโนโลยี ECG บน Smart Watch เนี่ยทำให้การเฝ้าระวังหรือการตรวจเช็คสัญญาณเตือนเบื้องต้นเกี่ยวกับจังหวะหัวใจของเรา มันเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ ช่วยให้เราตระหนักถึงความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นด้วย
มันกำลังเปลี่ยนเกมในการดูแลสุขภาพหัวใจเลยก็ว่าได้ มันเปิดโอกาสให้เราเฝ้าระวังภาวะอย่าง AFib ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น แม้กระทั่งในกลุ่มที่ไม่มีอาการ หรือว่ามีอาการเป็นๆหายๆ ซึ่งการตรวจพบแต่เนิ่นๆเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรงที่จะตามมา